คอร์สนี้ก่อนที่จะมาสอนเนี่ยก็คือตั้งใจทำสูตรมากนะครับเพราะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยสร้างอาชีพได้จริงๆ ตอนนี้ข้าวซอยเราอะดังไปทั่วโลกมาแทนที่มัสมั่นมาแทนที่ต้มยำกุ้งมาแทนที่ผัดไทยเป็นเทรนด์อยู่ก็เลยเห็นโอกาส ถ้าทำง่ายมันก็รสชาติมันก็ออกมาง่ายๆถ้าทำยากตั้งใจเข้าไปถึงแก่นลึกมันก็คือทั้งเครื่องเทศฝั่งเหนือก็เหมือนที่มาเรียนวันนี้มันก็รสชาติมันก็จะออกมามีความซับซ้อนมากกว่า
แล้ววันนี้เมนูที่ชอบที่สุดก็จะเป็นเมนูข้าวซอยค่ะ บอกได้เลยว่ารสชาติเหนือความคาดหมาย เพราะว่าตะเวนชิมข้าวซอยมาเยอะมากค่ะ แล้ววันนี้พอได้เรียนก็รู้สึกประทับใจ
ข้าวซอยรู้สึกว่าหมูหมูกับไก่มีความนุ่มแล้วก็ตัวน้ำซอสเนี่ยเข้มข้นค่ะ ก็ขอฝากกับทุกท่านที่สนใจในเรื่องด้านการทำอาหารนะคะไม่มีพื้นฐานก็มาเรียนได้เพราะว่าวิทยากรทุกท่านเนี่ยถ่ายทอดได้ดีมากซักถามอะไรก็ตอบเราได้หมดได้ครบถ้วน
สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนคอร์สหรือว่าสูตรที่มีแต่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสอนสูตร และที่สำคัญคุ้มเกินคุ้มมากค่ะ สามารถไปต่อหรือว่าสร้างรายได้ให้คุณอยากจะแนะนำที่มติชนอคาเดมี่นะคะ
เห็นบอกว่าอันต่อไปเนี่ยชื่อดังเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหมีเห็นบอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยคนเรียนถล่มทลายนะครับใครที่ยังสมัครไม่ทันนะรีบสมัครครับผมมติชน Academy ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ